สวัสดีคณะกรรมการด้วยนะคะ พวกเราวงบุหลันนะคะ ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ Come on, baby. Mm. One night only. One night only. You want all my love and my devotion. You want my loving soul, lie on the light. I had no doubt that I could love you forever. The only trouble is I really don't have the time. I get one night only, one night only. That's all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. One night only, one night only. Come on, big baby, come on. One night only, the only have to do. We only have to do. One night only, one night only. พี่อาร์มมือกีตาร์ พี่อาร์มคีย์บอร์ด One night only, one night only, yeah. One night only, come on, come on. One night only, come on, come on. You and I will be on the other side. Ooh, yeah.
ช่วยหน่อยละกันนะ
Come on,
ฮ่าฮ่าฮ่า
come on, come on, come on, come on. Yeah. Woo!
One night only,
Come on, come on,
one night only,
come on, come on,
come on,
come on, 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 come on.
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ทางกองประกวด Imagine Award นะคะ ขอขอบคุณอ่าท่านคณะกรรมการนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กรรมการด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะ ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเกษมด้วยนะคะสำหรับเพลงต่อไปนะคะ อยากให้ทุกคนร่วมสนุกไปกับเราวงบุหลัน ช่วยกันได้ไหมคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราให้นักดนตรีทำเป็นตัวอย่างนะคะปรบมือไปด้วยกันก่อนเร็ว ถ้าด้านนอกตบได้นะคะ ช่วยกันตบก็ได้นะคะ ดูนะคะ Say hey
Say hey,
hey
hey, hey,
ขออีกรอบนึงได้ไหมช่วยกันร้องนะ Say hey
hey,
hey hey ขออีกรอบหนึ่ง Say hey hey
hey, hey,
hey hey Ba-do-da-ba. Ba-da-boo-boo. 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 Ba-da-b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 a. Ba-da-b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 a. Ba-da-ba-dum-bum-ba-do. Ba-da-ba-ba-dum-dum-bum-da-do. Ba-da-ba-dum-dum-da-do. Ba-da-ba-da-ba-da-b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 a. Ba-ba-boo-ah. Ba-ba-boo-ah. Hey! ขอเสียงอีกรอบได้ไหมคะ Baby, seem like every way I'm gonna see you. From your eyes, money like I bring you. Helplessly I live in and don't want you. Compare nobody to you. Boy, I try to get myself, but I have to control. Since this is all I feel it, I can't let it go.
Now they can't get over you, 'cause everything I see is you, and I don't want no substitute. Baby, I swear it's deja vu, 'cause if I can't get over you, 'cause everything I see is you, and I don't want no substitute. Baby, I swear, baby, I can't go anywhere. See that my hands and touch your day. See my mind away is true. 'Cause I'm having deja vu. 'Cause in my mind I want you here. So if you can't be, I don't care. It's you. Not a candy deja vu. Boy, I try to get myself, but I love in control. To say sickness is so appealing, I can't let it go. Woo! Hey! Hey! Now that I can't get over you, 'cause everything I see is you, and I don't want no substitute. Baby, I swear it's deja vu, 'cause everything get over you, 'cause everything I see is you, and I don't want no substitute. Baby, I swear it's deja vu. Uh-uh. พี่เน่งนะคะมือทำเป็ดขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงตบมือให้พี่แดงด้วยแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้พี่ต่อมือแซกค่ะ พี่อาร์มมือกีตาร์ค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้พี่ต้อม percussion ค่ะ
โอ้โห
ขอเสียงหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
วู้ สุดยอด วู้
โอ้โห วงนี้นี่นะคะคิดว่าหลาย
ว้าว
ๆ คนนะคะ หลาย ๆ คนคงจะถูกใจนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะชมวงนี้กี่ครั้งเราไม่เคยผิดหวังในเรื่องของการแสดงที่ได้รับความสนุกสนานจากวงดนตรีวงนี้เลย
ใช่แล้ว เก่งมาก ค่ะ
โดยเฉพาะนักร้อง อุ้ยตายแต่งหน้ามาเป๊ะอะแต่ว่าตอนนี้เหงื่อออกแล้วเอาที่ช่วยน้องหน่อย
แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะอ่าก็เรียกว่าสนุกสนานกันมาก ๆ เลยนะสำหรับวันนี้เอ่อมันกันตลอดเลยนะคะ
ใช่แล้วคือแบบ
ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยทั้งวงนะดูสนุกมาก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้วงต่อไปขึ้นมาเตรียม sound check ก่อนเลยแล้วกันนะคะวงดีเจไมเต้ยโอมคินนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่าเชิญด้านหน้านิดนึงดีกว่าเนาะขอ
ค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกับ
คุยด้วยเล็กน้อย
นักร้องนำกันก่อนแล้วกันนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าวันนี้กองเชียร์มาเยอะมาก
ค่ะ ใช่ไหนไหนช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะว่าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจริงชื่อเล่นค่ะ
ชื่ออะไรก็ได้นามสกุลก็ได้นะพี่จะเรียกนามสกุล
เอาเอาชื่อนามสกุลหรือว่าจะเอา เออ
นางสาววลิกาเกศสวพิธาค่ะชื่อเล่นชื่อแตงโมค่ะอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
แตงโม
โอ้โห
ราชภัฏอยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ
เออมา
คิดว่า อันนี้เราไม่ได้อวยกันเองนะ แต่ว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งวง แล้วก็เป็นนักร้องอีกหนึ่งคนที่ในอนาคตเนี่ยนะ น่าจะมีผลงานดีๆให้เราได้ชมกันแหละ
แต่ว่าเขาเขาจะมีท่าเอกลักษณ์ของเขานะตั้งแต่รอบที่แล้วละ
ยังไง ยักคอใช่ไหม
<laughs> ตลอดเวลาเคล็ดหรือยังลูก
คอหลุดยังตอนนี้ ตอนนี้คอเราโอเคนะ
อยากได้อีกจะต่อได้
<laughs> ยังได้อีกนะคะอ่า
ยังได้อีกด้วยนะคะ เอาล่ะวันนี้เนี่ยกว่าที่เราจะมาโชว์ในวันนี้ได้เราได้เตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเวลาว่างตอนกลางวันเราก็จะซ้อมซ้อมกันค่ะถ้ามีเวลาว่างเราจะซ้อมเรื่อย
อืม อืม ใช่แล้วเพราะว่าของอย่างนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการซ้อมเลยใช่ไหม
ๆใช่ค่ะใช่
แต่แต่พี่สงสัยอย่างหนึ่งคือน้องเนี่ยส่วนใหญ่จะถนัดเพลงที่แบบร้องจิกจิกหน้าจิกจิกแล้วถ้าเกิดว่าให้เราร้องเพลงหวานหวานหน้าหวานหวานเราทำได้หรือเปล่า
เออ ทำได้ไหม ขอ
เฮ้ยเพราะว่า
จริงๆแล้วจริงๆแล้วโมเป็นคนที่แบบว่าเรียบร้อยน่า
สักนิด
เออเหรอ
รักหวานหวาน
เหรอ
เรียบร้อยตายกี่
แต่เป็นเป็นเพราะแบบ
เหรอ
เซนจ้ะลูก <laughs> แซวแซว
นี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอึ้งเหมือนที่ฉันอึ้งเมื่อกี้เอาล่ะอยากให้ลองโชว์นิดนึงได้ปะ
อ่ะโอเค ค่ะเสียงหวานๆสักนิดสักนิด
อยากเห็นเสียงหวานๆแบบหน้าหวานๆนึกไม่ออกไม่รู้จะเอาเพลงอะไร
เลิกจิกก่อน เอ๊ะหน้าหวานสะกดยังไงคะ
หน้าหวานๆเสียงหวานๆนะเพราะเราเห็นเธอจิกเยอะแล้วอะ
นี่ดูหน้าพี่ดูหน้าพี่ ดูหน้าพี่
เออ
อ๋อ
อันนี้แอบ
ดูหน้า
เป็นตัวอย่าง
เกิน
พี่เขา
แล้วค่ะเป็นตัวอย่างแล้ว
ไป
เออเหรอ
ได้แล้วนะได้ยัง
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ ขอสักนิด
อ่า
So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you'll never let me go.
อุ้ยตาย
โอ้โหอาคาเบลล่าก็เพราะนี่
อุ้ยเขามีดีหลายอย่างจริง
พี่เอพี่เอแทบจะแบบว่าขึ้น
ๆด้วยอะ
jet plane ไปแล้วเรียบร้อยนะ
ฉันนึกว่าฉันจะ เกือบเต้นบัลเล่ต์แล้วนะ เกือบลอยขึ้นฟ้าแล้วนะ เคลิ้มมากอะ
อ่าใช่แล้วอ่ะโอเค ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ให้พักผ่อนก่อนแล้วกันนะน้องแตงโมค่
ขอบ
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณบุหลันด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะวงต่อไปนะคะ
อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกวงเลยด้วยนะคะ แต่ว่างานวันนี้ค่ะ จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เกิดงาน
โอ้
Imagine Awards งานประกวดดนตรีระดับอุดมศึกษา ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันนี้นะคะ เอ๋
ใช่แล้วค่ะ สปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะคะ
ค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณงามๆค่ะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณ
เริ่มจากปตทกรุ๊ปนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ค่ะ วู้นะคะ ขอขอบคุณไทยออยล์กรุ๊ปด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รวมไปถึงค่ะ
สอสอสอ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ และแน่นอนค่ะ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
และโออิชิกรุ๊ปนั่นเองค่ะ
โออิชิกรุ๊ปนะคะ
เช็คเช็คที่
และก็สุดท้ายค่ะ
น้ำให้เราดื่ม
iTex Nano ด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยค่ะ ที่ทำให้งานดีๆ แบบนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะ
ใช่แล้ว
มีประโยชน์มากๆ ต่อเยาวชนไทยของเราที่จะได้มีการแสดงออกทางความคิดที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะอ่าแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้ามาอยู่กันใน area นี้แล้วอย่างแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราผ่านกันไป สาม วงแล้วนะคะ กับงานประกวดดนตรีที่เรามีน้องๆ ฝีมือดีนะคะ แปด วงด้วยกัน แล้วก็อีกหนึ่งวงพิเศษนะคะ ที่ได้รับรางวัล Best Imagination ไปนะคะเมื่อก่อนหน้านี้เรามีประกาศกันไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ แล้ววงต่อไปค่ะ
เดี๋ยวรอติดตาม
ที่จะได้ชมความสามารถของน้องๆเขานะคะ
ค่ะ
วงนี้เขาชื่อว่าดีเจไมเต้ยโอมคิน แต่หลายๆ คนอาจจะงงว่าเฮ้ย
ค่ะ
น้องเขาเป็นดีเจหรือเปล่า เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มาไงไม่รู้
อ่ะ
โอ้โหเสียงดังมาก
ไม่เดี๋ยวเรา dance ก่อนระหว่างนี้ที่น้อง
คือวงนี้นะคะ มีน้องๆอยู่ด้วยกัน ห้า คนได้แก่ดีเจ ไม
ไม้
เต้ย โอม คิน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้น้องๆมากันครบแล้วหรือยัง
ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ห้า คน
เดี๋ยวแป๊บ
แป๊บหนึ่ง
หนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวผมเล่นให้พี่ dance กันไปก่อนอ่ะสวัสดีค่ะ เชิญเลย นักร้องนำของเรา
นี่นักร้องนำนะคะของทุกวงเลย ต่อไปนี้นะคะถ้าเกิดว่าจะโชว์วงต่อไปมายืนกับเราเลย
ค่ะ
จะได้จะได้ทำให้ตัวเองเนี่ยชินเวทีแล้วไม่ต้องตื่นเต้นด้วย
เป็นไงบ้าง
เราจะได้ชวนคุยให้แบบน้องสบายตัวขึ้นนะ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับผม
ถูกต้องตื่นเต้นไหมคะตอนนี้
ดีปะ
เอ่อมากครับ
มาก
มากครับ
มือสั่นไหมอะขอลองหน่อยว้า
ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมใจง่ายอย่างนี้ครับ
เดี๋ยว
ฉันมือสั่นเอง
ขอถามนิดนึงผู้หญิงกลุ่มนั้นนี่คือเราหึง หรือเราอิจฉาหรือเราอะไรพี่ไม่เข้าใจ
เฮ้ย
คืออะไรหึงเหรอหึงเหรอ
เดี๋ยวนะ มีแฟนอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่า
แล้วอะไรอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคแล้วไป ถามแล้วเขาบอกกลุ่มนั้นไม่ใช่แฟน
เฮ้ย
ฉันรอด
ไม่มี
อ๋อ
แล้วฉันไม่โดนแบบ
แต่อาจจะเอาไปฟ้องได้อีกทีหนึ่งครับ
บูตาแล้ว ไอ้ยะ
ฉันนึกว่าเป็นฉันนึกว่าเป็นแฟนคลับของเธอแล้วแบบพอเธอจับมือผู้หญิงแล้วเขาหึง
อ่า
ค่ะ
ก็บนพวกพี่ๆน้องๆด้วยกันครับมาข้างหลังเนี่ยขอเสียงแฟนคลับวงเราหน่อยได้ไหมครับผม
อ๋อ ฮู้
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห แน่นแน่นแน่นกองเชียร์แน่นจริงๆ
ฉัน
เป็นไง เป็นไง